สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า นะ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สามตัวก็ หนึ่ง เก้า แปด แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง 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 สาม เนาะ หรือจะจับเอาใหม่ก็ได้เนอะ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หรือจะ แปด เก้า สอง ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ สองกับแปด หกกับ หกกับห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เด้อ จับคู่ก็ สอง แปด แปด สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง หก แปด แปด หก นะ แปด ห้า ห้า แปด นะคะ สอง หก แปด ห้า แปด สอง เก้า สอง หก เพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ สอง สาม จับคู่ก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เนาะ ต่อไป วี ไอ พี สองกับห้า สามกับหก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง สาม หก ห้า สอง สาม หก จับคู่ก็ สอง ห้า ห้า สอง สอง สาม สาม สอง หก ห้า ห้า หก สาม ห้า ห้า สาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ วันนี้เด่น เด่นสองเด้อวันนี้ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ